สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงค่ำๆครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับสวัสดีท่านผู้ชมในช่วงปีใหม่ไทยนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านมีความสุข กับช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยและ ช่วงสงกรานต์หยุดยาวนะครับขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับในขณะที่ท่านมีความสุขก็อย่าลืมระมัดระวังภัยอันตรายที่จะมาในช่วงฤดูร้อนเอาสักสองอย่าง ก็แล้วกันนะครับที่จะมาแนะนำวันนี้ก็คือเรื่อง สองอย่างที่จะต้องระวังก็คือใน ช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ด้วยแล้วก็ตลอดจนฤดูร้อนที่จะนู่นแหละครับฤดูร้อนจะไปสิ้นสุดในกลางเดือนพฤษภาคมนู่นแหละครับ มีสิ่งที่ต้องระวังอยู่สักสองอย่างโดยเฉพาะในช่วงสงกรานต์นี้ก็ระวังนะครับ อย่างที่หนึ่งครับก็คือสภาพลมฟ้าอากาศครับอากาศแปรปรวนนะครับอากาศร้อนมากนะ ร้อนอยู่ดีๆแล้วเกิดมีพายุฤดูร้อนขึ้นมาก็เป็นไปได้สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ในขณะที่ เกิดพายุฝนลมกระโชกแรงในช่วงนี้นะครับก็อย่าเดินทางในช่วงนั้น นะครับ อย่าเดินทางสัญจรไปมาในช่วงที่เกิดพายุ ฤดูร้อนเพราะว่าถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้งจะโดนฟ้าผ่าได้นะครับถ้ามีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับก็หนึ่งอย่าอยู่ที่โล่งแจ้งเพราะจะโดนฟ้าผ่า สองอย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่จะโค่นล้มทับถ้ามีฟ้าผ่าด้วยจะอยู่ใกล้สิ่งปลูกสร้างหรือป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงจะได้รับอันตรายนะครับแล้วก็เกษตรกรก็ระมัดระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้น จากความรุนแรงของพายุฤดูร้อนด้วยนะครับพายุฤดูร้อนเนี่ยจะเกิดแรงเป็นบางแห่งนะครับบางแห่งก็ไม่แรง นะครับ ก็แล้วแต่พื้นที่ ร้อนๆอยู่ดีๆนี่เกิดลมมาฝนมา ใช้เวลาไม่นานนะครับพัดหลังคาเรือนพัดทรัพย์สินเสียหายนะก็ระมัดระวังอย่าอยู่ที่โล่งแจ้งนะครับ ระวังฟ้าผ่าระวังฟ้าร้องฟ้าผ่าลูกเห็บตก นะครับช่วงฤดูร้อนนี่เกิดขึ้นได้สงกรานต์ ตามข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับในช่วงสงกรานต์ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย ระมัดระวังมากในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นช่วงนี้แต่ว่าในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี่ก็มีเหมือนกันนะครับเป็นบางแห่งนะครับระวังด้วยนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองเรื่องที่จะต้องระวังก็คืออากาศร้อนมาก อากาศร้อนเนี่ยทำให้เสียชีวิตได้ เหมือนกันนะครับ ปัจจุบันทันด่วนเลยโดยเฉพาะโรคลมแดดทำนองนี้ วันนี้จะพาไปท่านผู้ชมไปรู้จักกับโรคลมแดดทำให้เสียชีวิตได้ยังไง และเราจะมีวิธีป้องกันได้ยังไงระวังครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจาก โรงพยาบาลพญาไทนะครับ เราดูจากเว็บไซต์ของ เว็บไซต์พญาไทนะครับ เป็นเว็บไซต์โรงพยาบาล วันนี้จะนำเรื่องโรคลมแดดมาเล่าให้ฟัง โรคลมแดดนะครับเป็นภาษาอังกฤษ บอกว่า heat stroke นะครับ heat stroke โรคลมแดดนี่คือ เป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถปรับตัวหรือควบคุมระดับความร้อนในร่างกายได้ทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นเรื่อยๆส่งผลให้เกิดอาการปวดศีรษะหน้ามืดเพ้อชักไม่รู้ตัวหายใจเร็วหัวใจเต้นเร็ว ผิดจังหวะช็อกหากปล่อยทิ้งไว้ ให้มีอาการหรือไม่สามารถระบายความร้อนได้ ออกมาได้ภายในภายในมากกว่าสองชั่วโมงอาจส่งผลที่รุนแรงต่อหัวใจสมองไตและกล้ามเนื้อ ซึ่งหากได้รับ การรักษาที่ล่าช้า ก็มีอันตรายถึงชีวิตได้นะครับสัญญาณเตือนโรคลมแดดก็คือ หนึ่ง ตัวร้อนมากอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส สอง ผิวหนังแห้งและร้อนตัวร้อนขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่มีเหงื่อออก สาม ความดันโลหิตลดลง สี่ หัวใจเต้นเร็วมากใจสั่นชีพจรเต้นเร็ว ห้า กระหายน้ำมาก วิงเวียนศีรษะปวดศีรษะมึนงงหน้ามืด หก คลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลีย เจ็ด อาจถึงขั้นชักกระตุกเกร็งและหมดสติไปนี่ก็คือ สัญญาณเตือนแล้วครับนี่แหละเป็นโรคลมแดดแล้วครับ ทีนี้มาดูผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคลมแดด ก็คือ หนึ่ง เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีและผู้สูงอายุ เนื่องจากร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนได้ดีเท่าคนหนุ่มสาวนะครับ สอง ผู้ที่มีโรคเรื้อรังโรคประจำตัวเช่นความดันโลหิตสูงโรคหัวใจเบาหวาน สาม ผู้ผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินหรืออ้วน สี่ ผู้ที่พักผ่อนไม่เพียงพอครับ ห้า ผู้ที่ทำงานหรือทำกิจกรรมกลางแดดเป็นเวลานานๆเช่นออกกำลังกายหรือ เช่นออกกำลังกายนักกีฬากอล์ฟเกษตรกร ผู้ที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งนะตากแดดนั่นแหละครับ หก ผู้ที่ทำงานออฟฟิศ ที่ทำงานในห้องแอร์เป็นเวลานานแล้วออกมาเจอกับอากาศร้อนจัดจนทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทันก็อาจเป็นลมแดดได้ ข้อเจ็ดผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่างกายจะสูญเสียน้ำและเกลือแร่มากกว่าคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ในสภาพที่อากาศร้อน ผู้ที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเหล้าดื่มเบียร์นี่แหละครับตรงไปตรงมาเลยก็ดื่มในขณะที่อากาศร้อนจัดๆนี่ก็มีโอกาสที่จะเป็นลมแดดได้นะครับ แล้วก็ แอลกอฮอล์เนี่ยออกฤทธิ์กระตุ้นหัวใจให้สูบฉีด สูบฉีดเลือดเร็วและแรงขึ้นความดันโลหิตสูงขึ้น หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นจนเป็นเหตุให้ช็อกและเสียชีวิตได้ถ้าดื่มแอลกอฮอล์ในขณะที่อากาศร้อนแดดจัดระวังอันตรายนะครับ พบคนเป็นลมแดด ดูแลให้ดีก่อนนำส่งโรงพยาบาลนะครับ ก็คือถ้าพบเป็น พบคนเป็นลมแดดนี่ให้นำเข้าที่ร่มนะ แล้วก็ทำให้อากาศถ่ายเทให้สะดวกไม่โดนแสงแดดเพื่อลดอุณหภูมิในร่างกาย ให้คนไข้นอนราบยกเท้า สูงทั้งสองข้าง เพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดให้ไปเลี้ยงสมองมากขึ้นคลายเสื้อผ้าให้หลวมเพื่อระบายความร้อนใช้ผ้าชุบน้ำเย็น หรือน้ำแข็งประคบตามซอกคอตัวรักแร้ขาหนีบหน้าผากใช้พัดลมเป่าช่วยนะครับเพื่อระบายความร้อนด้วยนะครับหาก ไม่หมดสติ รู้สึกตัวอยู่ก็ให้ดื่มน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับ ถ้าคนไข้ไม่มีสติ ก็อย่าลืมเรียกโทรหนึ่งหกหกเก้านะครับในระหว่างที่นำคนคนไข้เข้าร่มแล้วก็ คลายเสื้อผ้าให้หลวมทำทำให้อากาศถ่ายเทให้สะดวกก็ใช้ผ้า ชุบน้ำเย็นเช็ดตัว แล้วก็ ถ้าคนไข้ไม่มีสติในระหว่างที่ทำการปฐมพยาบาลให้นี้นี่ก็โทรเรียกรถพยาบาลฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้านะครับ ทีนี้มาดูวิธีป้องกันไม่ให้เป็น วิธีป้องกันตัว จะจากการป่วยเป็นโรคลมแดดนะครับ หนึ่งเลี่ยงเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือ ไม่อยู่ในที่มีอากาศร้อนจัดนะครับใส่เสื้อผ้าที่มีสีอ่อนโปร่งไม่หนา น้ำหนักเบาระบายความร้อนได้ดี และป้องกันแสงแดดได้จิบน้ำบ่อยๆครับอย่างน้อย หกถึงแปด แก้วต่อวัน ถึงแม้ไม่กระหายน้ำก็ตามเพื่อเติมความชุ่มชื้นและลดอุณหภูมิร่างกาย สี่หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชารวมถึงกาแฟและเครื่องดื่มน้ำตาลสูงนะครับ อย่าทิ้งเด็กผู้สูงอายุหรือสัตว์เลี้ยงไว้ในรถที่จอดอยู่กลางแจ้ง ความร้อนภายในรถจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคสูงมาก เด็กผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวไม่ควรอยู่ในที่อากาศร้อนและไม่ควรอยู่ตามลำพัง เจ็ด สำหรับผู้ออกกำลังกายน้อย และออกกำลังกายใน สำหรับผู้ที่ออกกำลังกาย แนะนำให้ออกกำลังกายในที่อากาศถ่ายเทควรเลือกในช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเนื่องจาก เนื่องจากเป็นช่วงที่อากาศไม่ร้อนมากและควรมี การ อบอุ่นร่างกายก่อนทุกครั้ง แปด สวมแว่นกันแดดสวมหมวกปีกกว้าง เก้า ผู้ที่เป็นโรคประจำตัวควร ตัวหากมีอาการผิดปกติ หรือมีอาการบ่งบอก ตามข้างต้นที่จะเป็นลมแดดขอให้รีบพบแพทย์โดยทันทีนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์โรงพยาบาลพญาไทนะครับ เอาละครับโรคลมแดดเนี่ยก็ทำให้คนเสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับหากพบคนเป็นลมแดดนะครับให้เอาเข้าที่ร่ม คลายเสื้อผ้าให้หลวมเช็ดตัวด้วยผ้าชุบน้ำเย็น หากเขาไม่มีสติต้องรีบโทรเรียกรถหนึ่งหกหกเก้าครับโทรหนึ่งหกเก้าเรียกรถพยาบาลนะครับ อากาศร้อนก็ทำให้เสียชีวิตได้ง่ายนะครับระวังอย่าดื่มแอลกอฮอล์ ในช่วงที่มีอากาศร้อนจัดนะครับ แล้วก็ในแต่ละวันก็ดื่มน้ำมากๆด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ